สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ฮ้อท ท้อป ปิค กับผมจอมเพชรประดับนะครับความหวังที่จะได้เห็นการสร้างความปรองดองเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราก็ดูเหมือนจะเลือนลางมากขึ้นนะครับเพราะว่าขั้วการเมืองแต่ละขั้วแต่ละฝ่ายนั้นก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ยอมลดลาวาศอกกันเลยนะครับเมื่อวานนี้สถาบันพระปกเกล้านั้นก็ได้ออกมาแถลงชัดเจนนะครับว่าจะไม่ยอมให้สภาหรือว่ารัฐบาลซึ่งมีเสียงข้างมากในการที่จะนำเอาผลการศึกษาการสร้างความปรองดองนั้นมาใช้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองโดยสถาบันพระปกเกล้าใช้คำว่าจะไม่ยอมให้เอาผลการศึกษาเรื่องของการสร้างความปรองดองนั้นไปสร้างความยุติธรรมให้กับ ผู้ชนะนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะนำมาซึ่งความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นนับจากนี้ไปโดยสถาบันพระปกเกล้านั้นก็มีความเชื่ออยู่ลึกๆเหมือนกันนะครับว่ารัฐบาลและสภานั้นมีความเร่งรีบรวบรัดในการที่จะสร้างความปรองดองนะครับและก็อาจจะมีโอกาสที่จะนำมาซึ่งการออกพรบปรองดองหรือว่าพรบนิรโทษกรรมในอนาคตด้วยหรือไม่นะครับการจะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยจะต้องอาศัยปัจจัยอะไรอย่างไรแค่ไหนนะครับรายการ ฮ้อท ท้อป ปิค วันนี้จะมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับกับท่านจตุรนต์ฉายแสงนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะฮะ
ยินดีครับยินดี
คิดอย่างไรครับการที่สถาบันพระปกเกล้าออกมา ทำนองขู่ว่าจะถอนผลการศึกษาการสร้างความปรองดองหากสภา ได้ใช้เสียงข้างมากในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้และนำเสนอครม.ต่อไป
ก็ก็ ที่คุณจอมเรียกว่าขู่ก็ถูกแล้ว
ครับ
คือหมายความว่าเป็นการออกมาขู่ แล้วก็ค่อนข้างจะขาด เหตุผลทางวิชาการ เกินหน้าที่
แต่ว่าเจตนาของ
นะเกินเกินหน้าที่ของสถาบัน แล้วก็เป็นการ จริงๆคือแทรกแซงการทำงานของคณะผู้วิจัย รวมทั้งกำลังแทรกแซงการทำงานของ คณะกรรมาธิการและสภาผู้แทนราษฎร
ทำไมท่านคิดอย่างนั้น
อันนี้ข้อหาใหญ่มากนะ
ครับ เพราะว่า เจตนาของคณะผู้ทำวิจัยก็พูดชัดเจน
ครับ
ว่าการที่จะเลือกทางเลือกใดเลือกหนึ่งเนี่ย สภาหรือรัฐบาลจะต้องทำให้เกิดบรรยากาศของการปรองดองก่อน
ครับ
มีการคุยกันก่อนมีการเสวนากันก่อนแต่ว่า
อันนั้นเป็นความเห็นของคณะผู้วิจัย
ครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้หลักของการ
ทำวิจัย
ที่ ทำวิจัยอันนี้ไม่มีใครสงสัยสถาบันพระปกเกล้าเองก็เห็นว่าการทำวิจัยนี้ถูกต้องแล้ว
ครับ
คณะกรรมการเขาก็ไม่ติดใจหรือไม่มีใครติดใจเรื่องการทำวิจัยถูกหรือไม่ถูก แต่เมื่อคณะผู้วิจัยเสนอผลการวิจัยรวมทั้งข้อเสนอจากการวิจัย
ครับ
คณะกรรมาธิการย่อมมีอิสระที่จะพิจารณา ข้อเสนอนั้นหรือข้อผลการศึกษานั้น
ครับ
เพราะว่าคณะกรรมาธิการเนี่ยเขาต้องพิจารณาผลการศึกษาของคณะอื่น ของคนอื่นองค์กรอื่น
ครับ
เช่นเขาอาจจะหยิบคอปมาอ่านก็ได้กรรมาธิการแต่ละคนเนี่ยใช่ไหมครับหาความรู้มาจากคอปก็ได้หาความรู้มาจากนักวิชาการอิสระก็ได้ความคิดของกรรมาธิการแต่ละคนก็ได้ เพราะฉะนั้นในการสรุปผลของคณะกรรมาธิการ จึงไม่จำเป็นต้อง เชื่อ
อืม
ปฏิบัติตาม
ครับ
องค์กรใดองค์กรหนึ่งผลการวิจัย
อืม
ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
ครับ
เขาอาจจะใช้ทั้งหมดก็ได้
ครับ
ใช้บางส่วนก็ได้ไม่ใช้เลยก็ได้ถ้าจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเช่นสมมุติว่าเขาไป อ้างข้อหนึ่งขึ้นมาแล้วไปบอกว่าเนี่ยคือ ทั้งหมดที่เสนอ เช่นบอกว่าข้อเสนอที่สาม
ครับ
เป็นข้อเสนอของ คณะผู้วิจัยเพียงข้อเดียวเพราะฉะนั้นจึงเห็นชอบถ้าอย่างนี้ไม่ได้
สถาบัน อ่า
แต่ทีนี้ คณะผู้วิจัยบอกว่าถ้าสรุปไปทางใดทางหนึ่ง แล้ว เร็วเกินไปจะเกิดเป็นผลเสียใช่ไหม
อืมใช่
ไอ้ตรงนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการเขาก็ไม่ได้สรุป ข้อใดข้อหนึ่งนะ
ครับ
จนถึงวันนี้เขาไม่ได้สรุป
ครับ
เลือกข้อใดข้อหนึ่ง ส่วนสภาก็ยังไม่ทราบว่าจะเลือกข้อไหนหรือไม่
ครับ
อาจจะเอาความเห็นของคณะโน้นคณะนี้ผสมกันก็ได้เช่นเดียวกับที่คณะกรรมาธิการทำไปเนี่ยเขาก็ผสมความเห็นต่างๆเขาไม่ได้
อืม
เอาความเห็นของสถาบันพระปกเกล้าอย่างเดียวซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาและเป็นปกติของการทำการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ถามว่าคณะกรรมาธิการจำเป็นต้องทำตามข้อเสนอของคณะผู้วิจัยเสมอไปหรือไม่
ครับ
ไม่จำเป็น
อืม
และเมื่อไม่ทำตามคณะผู้วิจัยควรทำอย่างไรต่อไป
ครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นคณะผู้วิจัยที่ไหนที่เสนอผลการวิจัยไปแล้วบอกว่าถ้าคุณไม่ทำตามข้อเสนอ
ถอนกลับมา
ผมขอถอนกลับมา
ครับ
ซึ่งก็ยังดีที่คณะผู้วิจัยไม่ได้เป็นผู้เสนอถอนนะครับ ขณะนี้คณะผู้วิจัยไม่ได้บอกว่าถ้าไม่ทำตามเขาจะถอน
ครับ
ซึ่งก็เป็นมารยาทที่ถูกและเป็นการปฏิบัติตามจรรยาบรรณของนักวิชาการที่ถูกแล้ว
ครับ
ที่ไม่ไปเที่ยวขู่
อืม
องค์กรที่รับผลการวิจัยไป
เพราะคนที่ออกมาขู่ครับ
ว่าถ้าไม่ทำและ ถ้าทำตามต้องทำตามกี่ข้อและจะต้องทำตามข้อไหนบ้าง
อืม อืม
ก็คุณก็เสนอไปสามข้ออย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
แล้วจะให้เขาเลือกข้อไหน ถ้าเลือกข้อไหนแล้วพอใจเลือกข้อไหนไม่พอใจหรืออย่างไรใช่ไหม
ครับ
รวมทั้งข้อเสนอว่าให้ ขยายเวลาเรื่องเอ่อให้ไปรับฟังความเห็นเนี่ย คณะกรรมาธิการเขาอาจจะเห็นว่าเขาทำแค่นี้พอแล้วการไปฟังความคิดเห็นควรเป็นหน้าที่ของผู้อื่น เช่นเขาอาจจะเสนอว่าให้เป็นสถาบันไหนอีกสถาบันหนึ่งเขาอาจจะเสนอให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือองค์กรอะไรของรัฐบาล
ครับ ครับ
ที่จะไปทำย่อมเป็นสิทธิของคณะกรรมาธิการ
อืม ครับ แต่คณะผู้ทำวิจัยเองก็มีเป้าหมายที่จะต้องการให้เกิดความปรองดองเกิดขึ้นให้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะงั้นก็มีความกลัวเหมือนกันถ้าหากว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือต้องเกิดการปรองดองให้ได้ตามข้อเสนอและเงื่อนไขแต่ถ้าหากว่าฝ่ายการเมืองหยิบยกเอาบางช่วงบางตอนไปและไปหาผลประโยชน์ในเชิงของประโยชน์เฉพาะกลุ่มเองอันนี้ก็ดูเหมือนว่า
ใช่ ใช่ ครับ ครับ อ่า อันนั้นก็ไม่ดี
ใช่ครับอันนี้คือข้อกังวลที่
ถ้าหยิบบางช่วงบางตอนไปเพื่อประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ไม่ดี
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าปัญหาว่าขณะนี้คณะกรรมการก็ยังไม่ได้สรุปอย่างใดอย่างหนึ่งส่วนสภาเนี่ย เวลาสภาพิจารณาจะบอกว่าเอ๊ะหยิบตอนใดตอนหนึ่ง ตอนใดตอนหนึ่งมันเป็นความคิดของใครก็ได้นะ
ครับ
คำว่าตอนใดตอนหนึ่งคุณจะรู้ยังไงว่าเป็นความคิดของสถาบันนี้คิด
อืม
ค้นขึ้นมาไม่ไม่ใช่สูตรเคมีนะ
ครับ
ไม่ใช่สูตรเคมีหรือการค้นพบ แร่ธาตุอะไรสักอย่างมันเป็นความคิด
อืม
ความคิดแบบนี้มีปรากฏอยู่ทั่วไปแต่ทีนี้ ใครก็คิดได้
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าการสังเคราะห์วิเคราะห์สังเคราะห์ของสถาบันของคณะผู้วิจัยเขาออกมาแบบนี้
อืม
ทีนี้ถ้าหากว่าเขาจะดึงบางส่วนไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ครับ
แต่อย่าไปบิดเบือนว่าเป็นทั้งหมด
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
การดึงบางส่วนไปทีนี้ สมมุติว่าเขาเห็นด้วยบางส่วนเขาก็ต้องเอาเฉพาะบางส่วนเขาต้องเอาไปผสมกับส่วนอื่นของคนอื่นๆอีกตั้งหลายสิบองค์กรนี่
ครับ อืมครับ ถ้าครับ
จึงเป็นเรื่องธรรมดาแต่ปัญหามาอยู่ที่บอกว่ารวบรัดแล้วก็ไม่ไปรับฟังความเห็นประชาชน ตรงนี้ มีสิทธิ์เสนอแต่ถ้าเขาไม่ทำตาม ต้องแล้วแต่คณะ กรรมาธิการเขาคณะกรรมาธิการเนี่ยเป็นคณะที่มอบได้รับมอบหมายจากสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้แทนปวงชนชนชาวไทย
ครับ ครับ
เขาเห็นว่า เขาไม่ควรจะไปทำการศึกษาอะไรอีกแล้วเขาก็จบจบครับ
อืม
จะบอกว่าเอ๊ะถ้าไม่ทำตามแล้วเดี๋ยวจะเกิดความขัดแย้งรุนแรง
ครับ
ทำตามก็ไม่แน่จะเกิดความขัดแย้งรุนแรง อะไรก็ไม่แน่ทั้งนั้นเวลาเนี้ยไม่ว่าความเห็นใคร
ครับ
ไม่แน่เลยว่าจะเกิดความปรองดองหรือไม่ขณะนี้ต้องพูดไปแล้วก็คือยังไม่เกิดความปรองดองคณะวิจัยเขาก็พูดถูกขณะนี้ยังไม่เกิดสภาพปรองดองแต่ถามว่าแล้วใครควรจะดำเนินการอะไรต่อไป
ครับ ครับ
อันนี้คิดได้ต่างกันอีกใช่ไหมครับแต่ว่าคณะผู้วิจัยยังดีที่เขามีสิทธิ์เสนอแต่เขาไม่ได้บอกเขาจะถอน
ครับ แต่ว่า
คนที่จะถอนกลายเป็น สถาบัน
ครับ
แถลงโดย เลขาธิการ
เลขาธิการครับ
เลขาธิการบอกว่ามีการประชุมคณะมี
สภา
สภาสถาบัน
สถาบันครับ
ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิเป็น ส่วนใหญ่ละ
ครับ
แล้วก็มีประธานสภามีผู้นำฝ่ายค้านนะครับ มติเขาไม่ได้มีอะไรชัดเจนแต่มีข้อสังเกต เลขาธิการเอาข้อสังเกตมาแถลง แล้วก็บอกว่า คณะผู้วิจัยว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำตาม สถาบันซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ครับ
ของ ผลการศึกษา จะขอถอนคืนเพื่อไม่ให้เกิดสงครามปรองดองอะไรก็ตาม
ครับ
อันนี้ปัญหาตามมาเยอะเลยอย่างที่ผมกล่าวหาตอนต้น
ครับ
คือ
ฮะ
ผิดเลย
ทำไมผิดฮะ
คณะผู้วิจัยเสนอไปแล้วคณะผู้วิจัยจะถอนหรือไม่ถอนย่อมเป็นควรจะเป็นเอกสิทธิ์ของคณะผู้วิจัย ไม่ใช่สถาบัน
แต่
สถาบันมามาอ้างตัวเป็นว่า ฉันเป็นเจ้าของฉันเห็นว่าจะมีปัญหาปัญหาที่สถาบันอ้างอยู่ที่เลขาธิการอ้างอยู่ไม่ใช่เหตุผลทางวิชาการเลย
ครับ แต่ในฐานะที่เป็นผู้บริหารของคณะวิจัย จะต้องเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยไหมฮะ
ก็ไม่ ไม่ เจ้าของลิขสิทธิ์นี่ก็มีปัญหา
อ่าฮะ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องลิขสิทธิ์ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องลิขสิทธิ์
ครับ
ประเด็นไม่ใช่อยู่ที่ลิขสิทธิ์
อืม
เมื่อมีการวิจัยโดยองค์กรสาธารณะ
ครับ ครับ
มีการแถลงข่าวมีการให้คณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร
อืม ครับ
ได้เอาไปอ่านแล้วรวมทั้งได้มีการไปแถลงมีการพิมพ์เอกสารแจกเผยแพร่ไปทั่วประเทศแล้วจะพูดเรื่องลิขสิทธิ์กันทำไม
อืม
มันเป็นสมบัติสาธารณะไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปรับรู้แล้ว
ครับ อืม
คณะกรรมาธิการได้พิจารณา โดยนำผลการศึกษาไปศึกษาด้วย พร้อมกับเรื่องอื่นๆเรียบร้อยแล้ว เขียนเป็นข้อเสนอ
ครับ
ข้อสรุปต่างๆแล้วโดยอ้างอิง
อืม ครับ
ตามสมควรนะอ้างตามสมควร
ครับ
ปัญหาลิขสิทธิ์จึงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปปัญหานี้คือได้เกิดข้อเท็จจริงขึ้นว่าคณะผู้วิจัยคณะหนึ่งได้ศึกษา
ครับ อืม
และเสนอแบบนี้
ครับ
เช่นเดียวกับการที่ สมมุติว่าเขาเชิญคุณจอมไปให้การ
ครับ
แล้วคุณจอมก็ไปพูดให้การเขาก็บันทึกกรรมาธิการเขาก็บันทึกแล้วเขาบอกว่าเห็นด้วยกับคุณจอมแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ไม่เห็นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
พอกลับมาบ้านเขาไปรายงานกันเขาไปทำต่อกันยังไงก็ตามคุณจอมบอกว่าผมเป็นลิขสิทธิ์คำพูดของผมเพราะฉะนั้นผมขอคืนอย่าใช้
อ่าฮะ ครับ
ไม่ได้แล้วครับ
อืม
คณะกรรมาธิการเขาได้
ครับ
ทำหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยศึกษาว่ามีคณะผู้วิจัยคณะหนึ่งซึ่งศึกษาไปอย่างถูกต้องใช่ไหมไม่มีใครปฏิเสธว่าศึกษาไม่ถูกต้อง
อ่า ครับฮะ ครับ ครับ
และได้ข้อสรุปได้ข้อคิดเห็นและข้อเสนออย่างนี้
อ่าฮะ
เขาได้นำไปสังเคราะห์ต่อไปแล้ว
อืม
คุณไปถอนคืนแปลว่าอะไร
อืม
คุณอ้างลิขสิทธิ์แปลว่าอะไร
ครับครับ
ไม่มีความหมายในทางปฏิบัติ
อ่าเดี๋ยวเรา
มีความหมายเฉพาะทางการเมือง
อ่าครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส รับฟรีคูปองส่วนลดทันที สามสิบ บาท พิเศษ ลูกค้า เอ ไอ เอส เซเรเนตรับฟรีคูปองส่วนลด หกสิบ บาท ที่ บี ทู เอส ทุกสาขายกเว้นแมกกาซีนคอร์เนอร์ วันนี้ถึง สอง มกราคม ห้าหก พิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส
มีอะไรเย็นปะ
ได้เลย
จะให้กินแต่น้ำเลย
เปล่า
นี่มันน้ำ น้ำ
น้ำเปล่าอ่ะ เปลี่ยนได้ ลิปตันเปลี่ยนน้ำได้
เปิดโลกแห่งการอ่านแล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณนะคะ ช่วงบุ๊กไกด์วันนี้นะคะไซขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ
ร่วมเดินทางเปิดโลกไปกับเราในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่าง ครอบคลุมถึงเทคโนโลยี ศิลปะวัฒนธรรมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน มาพบกันได้ทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งทาง Voice ที วี และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช แล้วคุณจะได้รู้ว่าโลกใบนี้ของเรากว้างใหญ่กว่าที่คุณคิด
แขกรับเชิญในรายการ ฮ้อท ท้อป ปิค วันนี้นะครับพูดคุยกับท่านจาตุรนต์ฉายแสงนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงผลการศึกษาการสร้างความปรองดองแห่งชาติของสถาบันพระปกเกล้านะครับที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันอยู่เหมือนกันนะครับว่าผลการศึกษานี้สุดท้ายแล้วจะเป็นลิขสิทธิ์ของสถาบันพระปกเกล้าเพียงอย่างเดียวหรือไม่อย่างไรและถ้าหากว่ามีการนำไปใช้ในประโยชน์ทางการเมืองสถาบันพระปกเกล้าจะมีท่าทีอย่างไรนะครับคุยกันต่อนะฮะท่านคิดอย่างไรครับเพราะว่ากรณีของการนำเสนอแบบนี้เนี่ยทางสถาบันพระปกเกล้าเองก็ถูกมองด้วยเหมือนกันแน่นอนแล้วก็มองว่าการทำงานของสถาบันพระปกเกล้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะผู้วิจัยเนี่ยท่านคิดว่ามีความเป็นอิสระทางวิชาการแค่ไหนอย่างไรถ้าอย่างนั้น
คือ คณะผู้วิจัยที่ได้ศึกษาไปผมเชื่อในความเป็นอิสระ
ครับ
แต่พอตอนที่มาพูดกันเรื่องจะถอนคืนไม่ถอนคืนเนี่ยดูดูเหมือนว่ามีแรงกดดันไปที่คณะผู้วิจัยมากพอสมควร ต่อมาเมื่อคณะผู้วิจัยก็ไม่ไม่ไม่ปรากฏว่าคณะผู้วิจัยได้ขอถอน หรือขู่ว่าจะถอน
ครับ
กลายเป็นเลขาธิการออกมาบอกว่ามีการประชุมแล้วสถาบันขอถอน
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ
แต่สัญญาณการ
การแสดงว่าสถาบันกำลังแทรกแซงความเป็นอิสระของคณะผู้วิจัย
แต่สัญญาณการจะถอนเนี่ยออกมาจากเสียงของอาจารย์วุฒิชัยอาจารย์อาจารย์ด้วยนะฮะ
ด้วยแต่ต่อมาก็ไม่สรุปอย่างนั้น
ครับ
ใช่ไหมฮะไม่สรุปอย่างนั้น
ครับ
ดูเหมือนอาจารย์วุฒิชัยจะอยู่อาจารย์วุฒิสารเนี่ยจะถูกอยู่ภายใต้การกดดันพอสมควร
วุฒิสารวุฒิสารจันชัยครับ ครับ อืม
แต่พอมาเป็นเลขาธิการออกมาแล้วอ้างผลข้อสังเกตของการประชุมแต่ไม่พูดชัดเจนว่าเป็นข้อสังเกตพูดเหมือนเป็นความเห็นของสถาบันเลย
อืม ครับ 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 อืม
กำลังทำให้ ข้อคำแถลงนั้นกำลังทำให้ ผลของการวิจัยผลของการศึกษาของคณะผู้วิจัย หมดหมดความหมายหมดบทบาทไปด้วยเหตุผลอะไร
ครับ
ไม่ด้วยไม่ใช่ด้วยเหตุผลทาง วิชาการเป็นเหตุผลทางการเมืองคือเกรงว่าจะมีการใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ความเห็นนี้คือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
ครับใช่
คุณจะรู้ยังไงว่ากรรมาธิการก็ดีสภาก็ดีทำอะไรไปอย่างไรแล้วเป็นผลทาง
อืม
ประโยชน์ทางการเมืองกับใครใครจะเป็นคนวิจัยอันนี้
อืม
ใครจะเป็นคนใช้เหตุผลทางวิชาการวิธีวิจัยที่เป็นวิชาการมาสรุปว่าสิ่งที่กรรมาธิการก็ดีสภาก็ดีทำเนี่ยเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ
การจะไปตัดสินอันนั้นโดยเลขาธิการเองหรือจะเป็นโดยสถาบันก็ตาม ย่อมเป็นการตัดสินโดยใช้สามัญสำนึกความรู้ส่วนตัวซึ่งก็คือเหตุผลทางการเมือง เพราะฉะนั้นสถาบันจึงกำลังใช้เหตุผลทางการเมืองมาตัดสินเรื่องที่เป็นเรื่องวิชาการ และเป็นการเข้ามาทำให้บดบังลบล้าง
อืม อืม
ผลการศึกษาของคณะผู้วิจัยกับอีกอย่างหนึ่งผมผมถือว่าผิดมากก็คือว่าการมาข่มขู่การยื่นคำขาดต่อคณะกรรมาธิการและสภาผู้แทนราษฎรไม่มีที่ไหนที่คณะผู้วิจัยโดยเฉพาะองค์กรที่เป็นองค์กรไว้เสริมงานของรัฐสภามาขู่รัฐสภาบอกว่าถ้าไม่ขยายเวลาการทำงานให้คณะกรรมาธิการเพื่อไปรับฟังความเห็นประชาชนอย่างกว้างขวาง
อืม ครับ อืม ครับ
จะขอถอนคืน
อืม
อันนี้เป็นการผิดจรรยาบรรณทางวิชาการอย่างร้ายแรงของผู้ที่มาแถลงหรือของ
ครับ อืม
องค์กร
อ่า
ที่แถลงที่เป็นเจ้าของความเห็นแบบนี้
ครับ ครับครับอ่าทีนี้ในส่วนของทีนี้ถ้าอย่างนั้นอ่าการจะส่วนส่วนตัวของท่านเอง
ครับ
มองเห็นว่าวิธีการสร้างความปรองดองตามผลการศึกษาของคณะผู้ทำวิจัยเนี่ย มีความมีความเห็นว่านี่คือวิธีการที่
ผม
นำไปสู่การสร้างความปรองดองได้ไหมครับ
ผมเห็นว่ามีข้อสรุปหลายอย่างที่เป็นประโยชน์
ครับ
ความเห็นต่อเรื่องความไม่เป็นประชาธิปไตยก็ดีการขัดต่อหลักนิติธรรมกรณีของการที่คณะรัฐประหารมาแทรกแซง
ครับ
กระบวนการยุติธรรมตั้งคอตสขึ้น ความเห็นเหล่านี้เป็นประโยชน์
อืม
ข้อเสนอของเขามีหลายแบบ
ครับ
เวลานี้ถ้ารีบด่วนเกินไปว่าจะให้สรุปไปทางใดทางหนึ่งก็ดูจะไม่เป็นประโยชน์เช่น
อืม ครับ
นิรโทษเนี่ยบอกให้นิรโทษคดีการเมืองทั้งหลายทั้งปวงใช่ไหมฮะอาจจะยกเว้นบางประเภท
ครับ
เสื้อแดงก็ออกมาปฏิเสธไม่อยากรับเสื้อเหลืองก็ไม่อยากรับ นายกรัฐมนตรีขณะเกิดเหตุที่จะต้องต่อไปจะต้องเป็นผู้ต้องหาจำเลยอะไรเนี่ย
ครับ
ว่าฆ่าคนสั่งฆ่าคนเลยเนี่ยก็ไม่อยากรับ ไปนิรโทษกันขึ้นมาปุบปับก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบรีบไปไม่มีประโยชน์ คณะกรรมาธิการผมฟังดูเขาไม่ได้รีบนะและสภาผู้แทนก็เข้าใจว่าเขาคงไม่ไม่ไม่เห็นมีเหตุผลอะไรต้องรีบ
ครับ
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับคอตส เขาเสนอไปสามแบบ
ครับ
สามแบบที่ว่านี้เนี่ย จะเอาแบบไหนกันแน่เวลานี้คณะกรรมการก็กรรมาธิการก็ไม่สรุป สภาจะสรุปไหมเท่าที่ผมสดับตรับฟังมาก็ไม่มี
ครับ
ไม่มี เสียงข้างมากหรือว่า
ครับ
เสียงในทาง
อืม
พยายามที่จะสรุปไปให้ลงไปข้อใดข้อหนึ่งนะ
อืม
นะครับเวลานี้
ครับ
ทางที่ดีก็คือฟังความเห็น
อืม
ฝ่ายต่างๆทีนี้ฟังความเห็นฝ่ายต่างๆเขาจะต้องมีมติรับทราบไหมเขาต้องมีมติรับทราบ
ครับ
เขาจำเป็นต้องขยายเวลาไหมผมว่าไม่จำเป็นแล้วแต่เขา
ครับ
แล้วรับฟังยังไงรับฟัง กระบวนการปรองดองผู้รับฟังมันมีหลายฝ่ายไม่ใช่แต่คณะกรรมาธิการ
ครับ
เพราะฉะนั้นการรับฟังควรจะเกิดขึ้นไหมควรจะเกิดขึ้นและถ้าไม่เกิดขึ้นมันจะการเกิดการปรองดองไหมมันชัดเจนอยู่แล้วในขณะนี้นะครับดูจากบทบาทของฝ่ายค้านก็ดีบทบาทของฝ่ายที่สนับสนุนการรัฐประหารมาก็ดี
อืม ครับ
บทบาทของวิชาการองค์กรที่เราเคยนึกว่าเป็นองค์กรวิชาการอย่างสถาบันพระปกเกล้าก็ดีเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วว่าขณะนี้
ครับ
ออกมามีบทบาทในทางขัดขวางกระบวนการที่กำลังจะ หาทางออกของบ้านเมืองด้วยซ้ำนะ
อืม
ด้วยข้ออ้างว่า ต้องการ เกรงว่าจะไม่เกิดการปรองดองมองอีกแง่มุมก็คือว่า
เขาเขาจะ ครับ
คุณก็ไม่เอาด้วยเลยกับสิ่งที่พยายามทำกันอยู่
การการที่ไม่เอาด้วยหรือขัดขวางมันจะมีเหตุผลอะไรเพราะในเมื่อทุกฝ่ายก็ต้องการให้เกิดการปรองดองมันมันมาจาก อะไรคือสิ่งที่
คือมันมองไม่ตรงกันในเรื่องทางออก
อืม
เวลาเนี้ย
ครับ
ทางออกโดยเฉพาะพอทางออกมาเรื่องจะอภัยไม่อภัยจะรับผิดไม่รับผิด
ครับ
จะ ยกโทษนิรโทษไม่นิรโทษอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
พอมองไม่ตรงกันก็มองว่าเอ๊ะถ้าทำแบบนี้คนนั้นได้ประโยชน์
อืม
ตั้งป้อมว่า เรื่องทั้งหมดต้องไม่ให้คนคนหนึ่งได้ประโยชน์อะไรแบบนี้ปั๊บก็ออกมาขัดขวางหรือมองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจะเกิดความรุนแรงอันที่มองในแง่ดีหน่อยสมมุติว่าสถาบันพระปกเกล้าบางส่วนเขาอาจจะมองในแบบนี้ว่าเอ๊ะถ้าทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อบางคนแล้วกลายเป็นความขัดแย้งรุนแรงเพราะฉะนั้นไม่ยอม
ครับ ครับ อืม
ไม่ไม่ไม่เห็นด้วยไม่อยากให้ทำเพียงแต่ว่าเขาทำเกินไปตรงที่ไป
ครับ อืม
ข่มขู่รัฐสภา
ครับ
ข่มขู่สภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมาธิการไม่ถูก
ครับครับ อืมอืม
แต่ว่าการปรองดองเนี่ย ต้องยอมรับว่าขณะนี้เมื่อฝ่ายที่อยู่ในความขัดแย้งยังเห็นไม่ตรงกันอย่างมาก มันยังไม่เกิดขึ้น
อืม
ไม่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่ต้องไม่ต้องรีบและอย่าไปคาดหวังว่ามันจะเกิดได้เร็วแต่ผมคาดหวังจากสภาผู้แทนราษฎรว่า
ไม่ต้องรีบที่จะทำ ครับ
ถ้าอภิปรายกัน พูดให้เห็นถึงต้นเหตุความเป็นมาของความขัดแย้ง
ครับ
พูดให้เห็นความไม่เป็นประชาธิปไตยของบ้านเมืองที่เกิดขึ้นใน ห้าหก ปีมานี้ความไม่ยุติธรรมการขัดต่อหลักนิติธรรม แล้วพูดถึง องค์ความรู้ทั้งหลายที่มีการศึกษากันมาเกี่ยวกับการหาทางออกจากวิกฤต
อืม ครับ
ในประเทศต่างๆว่าเขาทำกันยังไง
ครับ
และอาจจะพูดถึงข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าด้วยก็ได้นะถึงแม้ว่าวัดขณะที่ผู้เขาจะถอนไปแล้วถอนก็มีสิทธิ์พูดนะครับ
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพอถอนแล้วใครพูดถึงไม่ได้อะไร
อืม
พูดให้คนเห็นว่า บ้านเมืองมาถึงขั้นนี้มันเสียโอกาสไปมากแล้วเนี่ยจะหาทางออกกันยังไง
ครับ ครับ
นะครับแล้วแล้วให้สังคมฝ่ายต่างๆไปคิดอีกยังไม่ต้องยังไม่จำเป็นต้องหาข้อสรุปไปทางใดทางหนึ่ง
ครับ ครับมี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 ความพยายามหรือท่านเองมองว่ารัฐบาลหรือสภาเองมีความพยายามที่จะเร่งรีบรวบรัดในการที่จะเกิดความปรองดองและนำไปสู่การออกพรบปรองดองหรือแม้แต่นิรโทษกรรมไหมครับมีความพยายามที่จะเร่งรัดในเรื่องนี้ไหมครับ
เร่งในการที่จะให้มันคืบหน้าไป
ครับ
เร่งที่จะให้เกิดข้อสรุปนี้มี
อืม
แล้วก็ ในขั้นคณะกรรมาธิการก็เห็นมีความพยายามที่จะให้เป็นสรุปทางใดทางหนึ่งแต่ฟังจากคำชี้แจงของกรรมาธิการก็บอกว่าก็มีเสียงเสนอว่าจะต้องมีมติไป
ครับ
นะก็มาจากฝ่ายค้านเองด้วยซ้ำ ถ้าไม่งั้นจะกลายเป็นบุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมครับพอจะมีมติก็มีเสียงท้วงว่าเอ๊ะแบบนี้รวบรัดเขาก็แก้แล้วว่าเป็นไม่ต้องไม่ต้องสรุป
ครับ ครับ
แต่การเร่งให้มีการพิจารณาให้เสร็จเช่น ขยายขยายเวลาประชุมสมัยประชุม
ครับ อ่า
หรือว่าขออนุญาตเข้ามานำเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาทั้งๆที่เป็นสมัยนิติบัญญัติ
ครับ
อย่างนี้คือการเร่งแต่ว่า
อืม
ความพยายามเร่งให้เกิดการปรองดองไม่ใช่สิ่งที่ผิด
อืม
เพียงแต่ว่าเมื่อเร่งแล้วจะทำให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการเฉพาะเจาะจงจะดีหรือไม่เป็นอีกประเด็นหนึ่งผมเองก็ท้วงผมเองก็พูดให้ความเห็นอยู่ว่า
ครับ ครับ
อย่าไปรีบให้เกิดผลเฉพาะเจาะจงทางใดทางหนึ่ง โดยคณะกรรมาธิการหรือโดยสภาสุดท้ายลองนึกภาพ
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็พูดอยู่เรื่อยๆนิรโทษยังไม่เกิดเร็วๆนี้ท่านทักษิณยังไม่กลับเร็วๆนี้
อืม
ก็ดูรู้แล้วว่าในทางการเมืองเนี่ย เรื่องบางเรื่อง
ครับ
ยังต้องใช้เวลา
อืม
แต่สำคัญว่ากระบวนการทำให้ เกิดความเข้าใจคนเห็นปัญหาคนหาทางออกร่วมกันคนยอมรับว่าหกปีมาประมาณหกปีมานี้เกิดความไม่ยุติธรรมเต็มไปหมดเนี่ย
อืม ครับ
จะเยียวยาจะแก้ยังไงจะคืนคืนไม่ใช่คืนความความยุติธรรมให้คนเท่านั้นนะ จะคืน ระบบที่ยุติธรรมกลับมาได้ยังไงระบบที่เป็นประชาธิปไตยกลับมายังไงยังเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ
ครับ อืม
แต่ อย่าไปเร่งเพื่อจุดใดจุดหนึ่งขณะเดียวกันผมก็ไม่เห็นด้วยถ้าจะเอาจุดใดจุดหนึ่งมาตั้งเป็นเป้าว่า
ครับ
ทำอะไรแล้วอย่าให้เกิดผลดีกับคนใดคนหนึ่งมิฉะนั้นไม่ยอม เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างว่าคุณจะไปแก้ปัญหาหมอกควันที่ภาคเหนือแล้วบอกว่าในการไปแก้ปัญหาหมอกควันที่ภาคเหนือนี้ห้ามไม่ให้มีผลดีต่ออำเภอสันกำแพงเพราะเป็นบ้านเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรี
ครับ อืม ครับ
คุณทำได้ไหม
<laughs> ครับ เวลาหมดแล้วท่านเสียดาย
ครับ
ไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่นะฮะ
ยินดีครับ
ขอบพระคุณมากท่านครับสวัสดีครับ
คุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ ฮ้อท ท้อป ปิค ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านจาตุรนต์ฉายแสงผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
มีอะไรเย็นๆปะ
ได้เลย
จะให้กินแต่น้ำเลย นี่มันน้ำ น้ำ
น้ำเปล่าอ่ะเปลี่ยนได้ ลิปตันเปลี่ยนน้ำได้
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ
เด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่หยุดสร้างกำลังใจให้ผู้คนผ่านบล็อกที่เธอสร้างขึ้น เครือข่ายคุณภาพ เอ ไอ เอส สามจี